สวัสดีครับ เอ เอส Play ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพ นะครับ หรือว่าการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้พามาที่ห้วยม้าสเตเดียมนะครับ ชมเกมการแข่งขันคู่ระหว่างแพร่ยูไนเต็ดพบกับระยอง เอฟ ซี ครับ ทีมผู้บรรยายวันนี้นะครับ มีคุณไกรสอนเกิดสมและผมวันชัยสุโขนะครับ มาร่วมบรรยายเกมแข่งขันในนัดนี้ครับ
มาดูรายชื่อตัวผู้เล่นกันก่อนนะครับสำหรับแพร่ยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับผู้รักษาประตูเป็นปฐมทัศน์สุดประเสริฐนะครับแนวรับสี่คนครับประกอบไปด้วยอาสารเพิงบ้านไร่นะครับคาร์ลอสซานโตสซากิรินดีกาสมและอดิศรสัพพโสสามมิดฟิลด์ครับประกอบไปด้วยพิชิตพงษ์เฉยเฉียวกัปตันทีมอดิศรหนูนาฏและโรดริโกมารันเยาแนวรุกก็จะมีทาคุอิโตะนะครับเวลิงตันสมิธและก็จอโคโคศูนย์หน้าเตรียมชาติเมียนมา ขณะที่ระยอง เอฟ ซี นะครับผู้รักษาประตูเป็นสุภวัฒน์ศรีโนไทยครับแนวรับสี่คนประกอบไปด้วยวสุศิวกิจภูศรีฤทธิ์นะครับลามอนโรดริเกสสุวัฒน์จันทร์บุญพาและกิรติแก้วหนองแดง มิดฟิลด์ประกอบไปด้วยดาบิดคูเอบ้านะครับพงศกรตาคำเทพิทักษ์ภูลจวงนะครับคู่นั้นก็เป็น ทางด้านกิติไกรจันทรักษานะครับและอาเดกิโซมิรันดาราโรซาหรือว่าพิทบูนะครับ สองนัดที่ผ่านมานะครับเริ่มจากชนะราชนาวี สี่ศูนย์ แล้วก็เสมออุดรธานี ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับในเกมนัดล่าสุด
เอา เอาครับเกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับแพร่ยูไนเต็ดได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับ ชุ่มยาวๆของเวลลิงตันลูกนี้ขึ้นกลับมามีโอกาสได้ซัดเหมือนกันแต่ว่าโดนไม่เต็มนะครับจังหวะจบของอาสาร ผ่านประสบการณ์ในลีกบ้านเราเยอะมากนะครับบอลชุ่มโดยเวลลิงตันครับหม่งเช็ดมาตรงนี้จะเล่นมุกเดิมแต่ว่าข้ามคานออกไปครับจังหวะจบของหมายเลขเก้าครับคยอโคโคสกิลินเปิดบอลด้วยขวาบอลโค้งเข้าไปในกรอบเขตโทษมีโอกาสได้มองข้ามคานออกไปครับโอ้โหได้จบนะครับ
อือหือ สกิลินติกาสมนะครับ โขงเข้าหัวของโรดริโกมารันเยาพยายามจะสะบัดแล้วนะครับแต่ว่ากดไม่ลงครับลูกหม่งของศูนย์หน้าชาวบราซิล บอลอยู่ที่พิทบูพลิกเข้ากลางครับเข้าซ้ายแล้วลูกนี้ซัดลูกนี้ได้ปัดครับ ก็ถือว่ายิงได้ลุ้นเลยนะครับ ดูครับเลี้ยงตัดเข้ากลางครับแล้วซัดด้วยซ้าย
โดนตัดได้เหมือนกัน มารันยาวโอ้โหเข้าช่องนี้สวยเลยครับแล้วเวลลิงตันมาแล้วเวลลิงตันได้ซัดโอ้โหบอลชัดเสาออกหลังไปครับ
แทงทะลุช่องลูกนี้สวยแล้วนะครับและหลุดเดี่ยวแล้วครับสำหรับเบนตันสมิธครับ ดูอีกครับ อีกครั้งหนึ่งครับแทงบอลทะลุช่องจากกลางสนามนะครับเลย โรดริโกมารันยาวครับ เลือกมุมแล้วนะครับพลาดไปนิดเดียวครับลูกยิงของเวลลิตันสมิธ
เช็ดเลยครับลูกนี้ เล่นเร็วมากเลยครับ เวลลิงตัน ดีครับดีกิรติ เวลลิงตันมีโอกาสได้ซัดตรงนี้ไปติดผู้เล่นหมายเลขห้าสิบห้าอย่างสุวัฒน์เลยครับ วางด้วยซ้ายเสาแรกบอลตกพื้นแล้วมีโอกาสได้ซัดโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
เข้ามาบล็อกหมดแล้วนะครับ พยายามจะยิงให้เร็วที่สุดแล้วครับกลายเป็น หลุดออกหลังไปครับ
ขวาตรงนี้ลองวางดูครับแล้วเปลี่ยนทิศมาแล้วดูดติดด้วยนะครับมาแล้วครับเทพพิทักษ์มีโอกาสได้ยิงโอ้โหตีเซฟงูนิดเดียวครับ
อืม แต่จังหวะแรกได้เปรียบนะครับ พยายามจะแปให้มันโค้งไปที่เสาสองนะครับแต่ว่าปฐมทัศน์ยังไว้พอนะครับ ดีดตัวปัดออกหลังไม่ได้
ปล่อยให้เดวิดได้เล่นแล้วเลือกยิงเสาแรกโอ้โหปัดปลายรับไว้ได้แบบปลายมือเหมือนกันนะครับปฐมทัศน์ครับ
จังหวะฟรีคิกของเดวิดคุยบ้านะครับอ้อมกำแพงกำลังจะมุดเสาอยู่แล้วนะครับ แล้วตะปบอยู่เลยนะครับมือซ้าย
มาครับพิทบูโยกโยกเข้าขวาแล้วตัดเข้าในตรงนี้มีโอกาสได้ซัดโอ้โหไปตรงกรอบครับ
อืม
จอจอเหมือนกันนะครับ
นี่ครับจังหวะ สกัดบอลพลาดของคาร์ลอสซานโตสอาจจังหวะผิดนะครับแล้วดูพิทบูครับ พาไปสองแล้วตบเข้ากลางมาได้เดี่ยวๆแล้วครับกิติไกลแต่ว่า ยิงลูกนี้มันฉีกหนีเสาสองมากเกินไปครับ
ทาคุอิโตะมาครับโอ้โหมาแล้วครับข้างหน้ามีทั้งสกิลีนโอ้โหสกินลูกนี้เหลืองมาครับ
อืม
<laughs> อดิศักดิ์ศรีกำปังครับ
ชูมือสารภาพเลยครับ ก็จำจำเป็นต้องตัดฟาวล์ครับแต่ว่าผู้เล่นของแพร่ยูไนเต็ดมองว่าเล่นแรงเกินไปนะครับอาจจะทำให้ทาคุอิโตะนั้นเจ็บหนักได้นะครับ แล้วมันก็เป็นการตัดโอกาสในการทำเกมรุกของ แพร่ยูไนเต็ดด้วยนะครับ
ปรัญญา หาเหลี่ยมอยู่ครับ ดึงบอลเราโดนขวางเราจบลูกนี้สวยเลยครับเวลตันได้ยิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห
อืม
ไปสกัดไว้เกือบเกือบบนเส้นเลยครับลามอนโรดิเกรสครับ
เนี่ยครับยกมาของโรดริโกมารันยาวน้ำหนักดีแล้วนะครับแล้ววิลลิงตันสมิธก็ ตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายดีแล้วนะครับยกบอลหลบทางด้านของสุภวัฒน์ศรีโนไทย กำลังจะเข้าประตูอยู่แล้วครับลามอนโรดริเกสครับช่วยสกัดได้ในจังหวะสุดท้าย
ดาบิสคุยว่านะครับ วางขวาลงนี้เข้าไปในกรอบเขตโทษได้มงเช็ด รับได้นะครับปฐมทัศน์สุดประเสริฐ เกมสวนยาวๆของแพร่ บอลตกพื้นตกพื้นตรงนี้ชิงเหลี่ยมแล้วครับแล้วสราวุธมีโอกาสได้ซัดเลยครับโอ้โหสำรองที่ลงมามีโอกาสได้จบเลยครับสัมผัสแรกด้วยครับ
อืม
บอลสั้นๆของระยองตรงนี้ขอออกซ้ายให้กับพิทบูลองกดซ้ายดูโอ้โหบอลถักท่าเสาประตูออกหลังไปเลยครับ
เขาเหลี่ยมเท้าซ้าย
เติมขึ้นมาเยอะเลยครับแพร่ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นซ้ายของอดิศรเปิดมาตรงนี้ไม่ผ่านเลยครับ เก็บบอลแถวสองครับสลาวุธ สลาวุธทองโกดหยอดมาในกรอบเขตโทษแล้วโอ้โหเกือบกลายเป็นดีครับ แม่ออกมาแล้วกะจังหวะผิดนะครับสุภวัฒน์ศรีโนไทย อิโตะคืนกลับมา ให้กับพิชิตพงศ์ พิชิตพงศ์หยอดลอยลอยตรงนี้ได้มองโอ้โหจ่อๆของเวลลิงตันครับไปติดเซฟสุภวุฒินะครับ เป็นสุภวัฒน์นะครับ บอลยังไม่ออกด้วยครับยังบดเข้าหนักเลยแล้วได้ซัดอีกครั้งหนึ่งโอ้โห super save นะครับสุภวัฒน์ศรีโนไทย
อืม งานชุกเลยครับจังหวะ
ปั๊มของเวลลิงตันได้ด้วยครับ บอลออกมาซ้ายที่ทาคุอิโตะผู้ตัดสินให้เป็นบอลได้เปรียบนะครับโยกมาแล้วครับทาคุอิโตะโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับแบบนี้ก็จุดโทษเลยครับ
อืม นาทีห้าสิบหกนะครับ แพร่ยูไนเต็ดมีโอกาสที่จะลุ้นประตูขึ้นนำนะครับได้จุดโทษครับ จังหวะปะทะกันของวสุศิวกิจกับเวลลิงตันนะครับแล้ว บอลมาเข้าทางของอิโตะเล่นต่อนะครับกระชากหลบลามอนโรดริเกสหลงเหลี่ยมนะครับเข้าช้าไปหนึ่งจังหวะกลายเป็นเสียจุดโทษนะครับ
เอาครับมาลุ้นกันครับจังหวะนี้ลูกจุดโทษของแพร่ยูไนเต็ดนะครับ สุภวัฒน์ศรีโนไทย จะเบรก สกอร์นี้ได้หรือเปล่านะครับดวลกับ โรดิโก้ บารันยาวนะครับขยับแล้วครับบารันยาว ขวาลูกนี้หนึ่งศูนย์ครับแพร่ขึ้นนำแล้วครับนาทีที่ห้าสิบเก้าครับ
นิ่มๆนะครับลูกยิงของโรดิโก้มารันเยา ขยับหลอกนิดหนึ่งนะครับทำให้สุภวัฒน์นั้นพุ่งไปแล้วก็ ยิงไปทางซ้ายมือของสุภวัฒน์ง่ายๆเลยครับมารันเยาในฤดูกาลนี้กับแพร่ยูไนเต็ดนะครับ รอให้สุภวัฒน์ศรีโนไทยพุ่งไปทางขวามือของตัวเองนะครับ ขยับหลอกนิดเดียวครับยิงไปไม่ห่างจาก ตำแหน่งกลางประตูมากนักนะครับ
เวลลิงตัน ด่วนด่วนตรงนี้แล้วให้ช่องสวยมากครับ แต่ว่ายังไม่มีเหลี่ยมยิงนะครับอดิศรเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษมีโอกาสได้มงตรงนี้แล้วเวลลิงตันได้มงโอ้โหเคลียร์บนเส้นอีกแล้วครับ
อืม
โอ้สองครั้งซ้อนแล้วครับบนเส้นของระยองครับ แล้วตรงนี้พยายามที่จะเรียกเอาจุดโทษผู้ตัดสินให้จุดโทษครับโอ้โห
อืม อีกแล้ว พงศกรตาคำนะครับไปเล่นหน้าปากประตูครับกลายเป็นเข้าเหลี่ยมของทาคุอิโตะนะครับแล้วมาได้จุดโทษอีกแล้วครับ
ลุยของทาคุอิโตะแล้วให้อดิศรครับเปิดโค้งมาตรงนี้ เวลลิงตันได้หม่งจ่อแล้วครับแต่ว่าเคลียร์บนเส้นเลยครับ โอ้โหเนี่ยครับไปเข้าจากด้านหลังเลยครับดูครับบังบอลแล้วนะครับทาคุอิโตะแล้วพงศกรเนี่ยไป เข้ากระแทกจากด้านหลังเลยก็เสียจุดโทษเลยครับ มารันยาว ดวลกับสุภวัฒน์ ขยับเหมือนเดิมแล้วซัดลูกนี้เรียบร้อยครับ สองศูนย์ คมกริบเลยครับ
เปลี่ยนมุมยิงนะครับสุภวัฒน์ศรีโนไทยก็เดาใจแล้วครับว่ามาลายาวจะยิงไปมุมเดิมหรือเปล่านะครับ พุ่งไปทางซ้ายมือนะครับแต่ว่าลูกนี้ครับมารันยาวยิงมาทางซ้ายมือของสุภวัฒน์ ประตูนำ สองศูนย์ ของแพร่ยูไนเต็ดนะครับนาทีที่หกสิบสี่ครับ
ยิงดีครับคมมากนะครับจังหวะจบปล่อยบอลออกจากเท้านี่ ยัดมุมเลยครับลูกยิงของโรดิโกมารันยาวครับ
งานหนักสำหรับ ทีมเยือนระยอง เอฟ ซี แล้วนะครับตามหลังสองสกอร์
เตะแล้วมีติดอายุแต่ว่าเอ้าแล้วบอลตกพื้นตรงนี้พิทบู พิทบูของบอลอยู่นะครับให้สั้นๆกิรติ ไหลบอลต่อแล้วได้ซัดไปตรงตัวของปฐมทัศน์นะครับ สกิลีน ดึงบอลหาจังหวะคืนให้กับสกิลีนแล้วหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษลูกนี้ไหลมาโอ้โหโดนขวางโดยรามอนโรดริเกซครับ
ดูจังหวะภาพช้ารักษาลายกันได้ดีมากนะครับ สกิลินจะเปิดให้กับวิลลิงตันสมิธนะครับแต่ยังติดลามอนโรดริเกสนะครับ
โอ้โดนแย่งจากเท้าโดยอายุ พิทบู มองแล้วซัดซ้ายเลยครับโอ้โหหมดเกินไปครับลูกยิงของพิทบู จ่ายไม่ดีเกมสวนมาครับ โรดิโกมารันเยามาแล้วครับดวลกับรามอนโรดิเกสครับแล้วมารันเยาได้จริงหักเยอะเกินไปครับ แบ็กซ้ายครับเติมขึ้นมาแล้วครับ ทาคุอิโตะ ทาคุดวลกับนภัสวางแล้วขวาตรงนี้ถึงถึงสลาวุธได้ซัดเลยตามน้ำข้ามคานออกไปโอ้โห
อืม
ปล่อยให้เล่นเลยครับลูกนี้
เข้าสุดท้ายเกมแล้ว
จ่ายบอลไม่ดีครับกิติศักดิ์ ดาบิดกุยบ้าลองซัดดูแล้วมีฉลับโอ้ยต้องปัดทิ้งเลยครับปฐมทัศน์
อืม
ขวาตรงนี้วางแล้ว ติดบล็อกเลยครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับ เป็นแพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะระยอง เอฟ ซี ไปถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับ สำหรับการถ่ายทอดสดฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับคุณไกรสอนเกิดสมและผมมนชัยสุโขต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ